สวัสดีครับ นี่คือ Insight News พิธาเตรียมบินสหรัฐ ดินเนอร์นิตยสาร TIME ขึ้นบรรยายมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด เอ็ม ไอ ที พบปะคนไทย เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมผู้สื่อข่าวรายงานว่า นายพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ ประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคก้าวไกล มีกำหนดการเยือนประเทศสหรัฐอเมริกา ในวันที่ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ ขณะที่ในแฟนเพจของนายพิธายังเผยแพร่กำหนดการพร้อมระบุด้วยว่า ใครอยู่นิวยอร์ก บอสตัน และใกล้เคียง มาพบปะพูดคุยกันได้นะครับผม โดยในช่วงเย็นวันอังคารที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมตามเวลาท้องถิ่น นายพิธาจะเข้าร่วมกาล่าดินเนอร์ ซึ่งได้รับเชิญจากไทม์เนื่องในโอกาสที่ได้รับจัดอันดับเป็นหนึ่งใน Time หนึ่งร้อย Next ผู้นำสร้างการเปลี่ยนแปลง ผู้ทรงอิทธิพลแห่งอนาคต ในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมเวลา สิบสามถึงสิบสี่ นาฬิกา มีกำหนดการพบปะคนไทยในสหรัฐอเมริกา ที่วัดพุทธไทยถาวรนวาราม นครนิวยอร์ก วันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมเวลา สิบสี่ นาฬิกาเป็นต้นไป เดินทางไปบรรยายที่มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด เพื่อบรรยายหัวข้อ Moving Forward Thailand ASEAN and Beyond วันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมเวลา สิบนาฬิกาสิบสองนาทีร่วมวง Fireside Chat with พิธา ลิ้มเจริญรัตน์ในฐานะศิษย์เก่า เอ็ม ไอ ที พูดคุยภาษาไทยเท่านั้น โปรดสำรองที่นั่งล่วงหน้าที่นั่งมีจำนวนจำกัด อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ